สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในช่วงเมียจารย์พาชิมนะคะ วันนี้จะพาไปชิมร้าน Chick-Fil-A ค่ะ Chick-Fil-A เป็นหนึ่งในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเชนที่ใหญ่ที่สุดร้านหนึ่งในอเมริกา และสิ่งที่ขายดีและมีชื่อเสียงของร้าน Chick-Fil-A ก็คือ Chicken Sandwich ค่ะ สำนักงานใหญ่ของ Chick-Fil-A อยู่ในรัฐจอร์เจีย และได้เปิดทำการมา 74 ปีแล้ว ตอนนี้ Chick-Fil-A ก็มีสาขาอยู่ใน 47 รัฐของประเทศอเมริกาค่ะ ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของร้าน Chick-Fil-A เป็นคนที่มีความเชื่อในศาสนาคริสต์และให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ร้าน Chick-Fil-A จึงปิดให้บริการทุกวันอาทิตย์ และในวันสำคัญของทางศาสนาคริสต์ เช่นวัน Thanksgiving และคริสต์มาสค่ะ
How may I serve you?
Cobb salad, please.
Of course.
With honey mustard dressing.
Honey mustard for sure.
Yes, and a spicy chicken sandwich. Spicy chicken sandwich
Combo.
Combo
Combo?
with sweet tea
What would you like? Sweet tea?
And
Okay.
SP nuggets
Yes.
combo as well. And Diet and Coke, please.
With Diet Coke.
Okay.
Yeah, that's all.
Do you need sauces at all?
Chick-fil-A sauce.
Oh, Chick-fil-A sauce, please.
Gotcha. It's going to be 23.14.
Yeah.
Well,
Okay. Jelly in.
You can remove it now.
Okay, thank you.
And then you will just follow the car in front of you.
All right, thank
Have a good night.
you too. Good night.
Thank you.
Thank you so much.
My pleasure. Have a good evening.
You. One meal.
อันนี้คืออะไรลูก
คือ fries ของ Chick-fil-A
Waffle fries แล้วมีจิ้มกับอะไร
ซอสของ Chick-fil-A
ชื่อว่า Chick-fil-A sauce นะคะ ทอมมี่บอกอร่อยมาก ทอมมี่ชอบมาก อันนี้เป็นเซต combo Spicy Chicken Sandwich Combo ในน้ำในแก้วคือฮะ
Sweet tea
Sweet Tea โอเค อ่ะ เปิดแซนด์วิชให้ดูหน่อย ไหนดูซิข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็มี spicy
ไม่ใช่ pickle
spicy chicken อ๋อมี pickle
ใช่มีสองอันอันหนึ่งข้างบน
โอเค แล้วต้องใส่ซอสไหม
อืมจิ้มซอสเหรอ
อ๋อมีจิ้มเอา โอเค นี่ waffle fries แล้วก็แซนด์วิช กรอบ นี่คืออร่อยที่สุดใช่ไหม
อือฮึ
มี่กินอันเดียวอิ่มไหม
อืม
ของโปรดทอมมี่สั่งอันนี้ทุกครั้งเลย มีชอบ pickle เหรอครับ
กินกับแซนด์วิชแล้วมันอร่อย
อ๋อ กินกับแซนด์วิชแล้วมันอร่อย แล้ว Chick-fil-A ซอสมันรสชาติเป็นยังไง
อืม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เขามีขายด้วยนะคะ เขาเพิ่งทำขายเป็นขวดขวดที่วอลมาร์ททอมมี่ถอยมาแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> ชอบมาก โอเค ทานให้อร่อยนะโลก bye bye หน่อย <laughs> ของดาร่าเป็นอะไรคะ
Nuggets นะคะ chicken nuggets นะคะ นี่นะคะ
ไหนดูสิ
8 piece ค่ะ
8 ชิ้น
หนึ่ง แปดชิ้นค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด wait หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราลากกินอันหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อ ดาร่าทานไปหนึ่งอันแล้ว มันอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แล้วก็เผ็ดนิดนึงแล้วกรอบ
อ๋อ เผ็ดนิดนึง มันกรอบ ไหนกัดให้ดูหน่อย มันเค็มไหมคะ มันท่าทางจะเค็ม
ไม่เค็มค่ะไม่เค็มค่ะ
โอเค แล้วของดาร่ามี waffle fries ไหมคะ
มีค่ะ
แต่ดาร่า
กินในรถ
<laughs> โอเค ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะ
ใส่อีกหน่อย ใส่อีกหน่อย ทอมมี่บอกว่าซอสไม่พอ ทอมมี่เอาของทอมมี่มาใส่เอง ไหนโชว์ขวดหน่อยครับ Chick-fil-A ซอส ของจานเป็นอะไรจ๊ะ
Cobb salad ครับ Cobb salad ใส่ไก่ทอด เขาก็จะให้ เนี่ย ของแห้ง
ไหนมาดูซิมาดูก่อน เป็นแบบกรอบๆให้ใส่
ๆกรอบๆนะ
แล้วก็มีน้ำสลัดอะไรคะ
Fat free honey mustard
เอาเสียงกลืนน้ำลาย
มีซอสให้น้อยเดี๋ยวเอาไอ้ Chick-fil-A sauce เติมได้
เอา Chick-fil-A ซอส เขาบอกเขาขอสองซองเขาก็ให้ ใส่นี่ด้วยก็อร่อยนะ
อะไร
เมเนสอะ
เออพอแล้วพอแล้ว
Cobb salad Cobb salad ก็จะมีไข่ต้มค่ะ แล้วก็ไก่ทอด มี่ชอบไหมแบบนี้ ไม่ชอบเหรอ
มะเขือเทศ
บอกหน่อยเป็นไง
อร่อยมากครับ มีข้าวโพดด้วยนะ
ฮะ มีข้าวโพด
มีข้าวโพด อร่อยครับ
ดูอีกที
อืม
โอเคค่ะ